ตอนนี้อยู่ที่ Land Bike นะฮะ คลิปนี้เรามาดูรถแม่บ้านกันสักคลิปเนาะ นี่นะฮะ รถแม่บ้านก็มีทั้งสามล้อมีทั้งไฟฟ้านะฮะไฟฟ้าก็มีสามล้อก็มี แล้วก็ อ่าแม่บ้านทั่วไปก็มีนะฮะอย่างนี้มีตะกร้าหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวผมว่าจะเอาไปลองขี่สักคันเนาะ มีเกียร์ด้วยนะฮะแม่บ้านที่นี่ คันหนึ่งก็ประมาณ สองถึงสามพัน บาทเองนะฮะ นี่ฮะเขามีราคาติดอยู่ สองพันเก้าร้อย เนี่ย ประมาณอีกเนี่ยถ้าเกิดซื้อซื้อห้าคันขึ้นไปไม่ถึงนะฮะ พันกว่าบาท นะเผลอๆพันแปดพันเก้าแค่นั้นเองนะฮะเห็น ช่วงหนึ่งขายนะฮะเนี่ยที่อยู่ในกองเนี้ยอันนี้ก็คือรถแม่บ้านนะยังไม่ได้ประกอบเลยนะคือมาเป็นคันนั่นแหละแต่ยังไม่ได้ไม่ได้เอามาล้างประกอบเลยนะ เนี่ย คันละพันกว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ ถ้าใครอยากจะเอาไปขายเนี่ยอันนี้คือคันที่ทำแล้วนะคันที่คัน คันที่เนี่ย ที่เขาเซ็ตแล้วอะไรแล้วนะฮะ เห็นว่าเงาแวบเลยสวย นี่นะฮะ คนนี้คือคันที่ทำแล้ว โอ้คันนี้สวยโอ้คันนี้ก็แปลกดี มีที่ล็อกด้วย รถแม่บ้านนะรถแม่บ้าน อ่า มีที่ล็อกด้วยนะฮะ ล็อกยังใช้ได้อยู่มีกุญแจให้ด้วย ก็สำหรับใครที่ชอบรถแม่บ้านนะฮะของญี่ปุ่นมีเกียร์เกียร์ดุมมีนี่นะฮะ ก็มาดูกันได้ นะคันหนึ่งไม่แพงนะ สองพันกว่าบาท เยอะนะฮะเดี๋ยวเขาใส่ตะกร้าให้นะ นี่นะฮะ สีฟ้าสีดำสีแดงเยอะแยะหมดเลยล้อเขาจะประมาณล้อยี่สิบเจ็ดเลยนะฮะแม่บ้านเขาเนี่ย ใหญ่อยู่นะฮะล้อเขาใหญ่ ล้อเท่าๆกับเสือหมอบเลยนะฮะ เนี่ย ก็คือล้อใหญ่เนาะล้อใหญ่ก็ปั่นได้ เขาเรียกว่าเบา เบาหน่อย คือจะ feel จะคนละแบบกับแม่บ้านของเรานะฮะแม่บ้านของเขาเนี่ย เข้าใจเนี่ย มีเกียร์อยู่งี้ด้วย ปั่นแล้วสนุกนะฮะปั่นแล้วสนุก โอ้นี่คันสีน้ำเงินนี่สวย นี่นะฮะถ้าสนใจมาได้เลยมาเอาได้เลยนะฮะห้าคันขึ้นไปนี่ได้ราคาส่งเลยนะฮะ สวยนะฮะสีสวยๆเนาะ อันนี้คือทำแล้วนะอันนี้ไม่มีไม่มีเกียร์เนาะ มีมีดุมปั่นไฟด้วย อ่าเขาจะมีดุมปั่นไฟเกือบทุกคันเลยมั้งเนี่ย โอ้คันนี้สวยจัง อันนี้มีเกียร์นะฮะมีเกียร์ เกียร์ด้วย อ่าเหล็กเขาดีนะเป็นสเตนเลสนะฮะ ไม่ขึ้นสนิมด้วย รถเขาได้คุณภาพนะฮะรถแม่บ้านเขา อันนี้มีเกียร์ด้วย ล็อก โอ้ที่ล็อกมีรหัสด้วยอ่ะ ดูดิ โอ้แล้วจะรู้ไหมเนี่ยรหัสอะไร ต้องกดนะ มีปลดตรงนี้นะฮะมีปลดรหัสนะแล้วก็กดเอา ไม่ออกเลย เออ เด็ดเด็ดเด็ด นี่มีรหัสด้วยนะฮะ ใช้ไม่เป็นนะเดี๋ยวเอาไว้ถ้าใจเนี่ย มันมีวิธีใช้นะฮะไม่ต้องห่วง มีล็อกรหัสด้วยอ่ะ เออเข้าท่าเนาะเข้าใจทำ กับอันนี้มีกุญแจนะฮะมีกุญแจ โอ้สเตนเลสสวยเลย อ๋อ ดูรถแม่บ้านกันฮะรถแม่บ้าน
สวัสดีครับ Land Bike ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ขายปลีกขายส่งนะครับ มีให้เลือกเป็นพันคันนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเชิญเลยครับ